สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ บ่มีหยังพี่น้องพามาเบิ่งข้าวขี้ร้าย <laughs> ก็หลังจากที่ดูไอ้ข้าวงามไป หลายคลิปแล้วเนาะ คลิปนี้สิพามาเบิ่งข้าวขี้ร้ายพี่น้องก็ไม่ขี้ร้ายเท่าไหร่เด้ก็พอเบิ่งอยู่ อันนี้เป็นข้าวหน้าหยอดได้พี่น้อง เห็นบ่มันเป็นแถวเป็นแถวเลยนี่เห็นบ่ ทางนี้เห็นบ่ เป็นแถวเลยนี่ เป็นข้าวนาหยอดพี่น้อง ประหยัดเม็ดกล้า ก็คือผมสอบถามไอ้หน้าไอ้เจ้าของไอ้ หน้านี่นะ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยสักเม็ดว่าซั่น <laughs> บ่ได้ใส่ปุ๋ยสักเม็ด ก็เบิ่งพี่น้องนี่ ผลงานก็ โอ้เนาะ เพิ่นว่าปุ๋ยมันแพงว่าซั่น ก็เลยเฮ็ดไอ้ตามประสาเฮ็ดตามมีตามเกิดไป อันนี้เพิ่นมีเครื่องหยอดเองแค่นั้นแหละ แต่ว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้อง ก็เบิ่งข้าวก็เป็นแถวเลยนี่ ฝั่งนี้ก็คือกันนี่พี่น้อง ก็คือว่าแล้วมัน เห็นบ่นี่มันข้าวนาหยอดข้าวบ่ได้ใส่ปุ๋ยมันก็ ประมาณนี้แหละพี่น้องข้าวมันก็บ่ค่อยแตกกอนะแต่ว่าฮวงข้าวมันใหญ่อยู่เด้พี่น้อง ฮวงข้าวนี่ ใหญ่อยู่เด้ ต้นข้าวก็เตี้ยด้วย คือว่าแล้วมันบ่มีปุ๋ยกินเนาะมันก็เตี้ยเป็นธรรมดา นี่ อันนี้ก็นาหยอด แล้วบวกกับอันนี้มันเป็นนาดินทรายด้วยแหละผมว่า ถ้าแม่นไอ้นาดินเหนียวนี่มันสิงามกว่านี้อยู่ แม่นบ่ เพราะว่านาดินทรายเนี่ยมันสารอาหาร NPK มันน้อยพี่น้อง พอมันน้อยปุ๊บนี่ถ้าเราบวกกับเราไอ้ไม่ใส่ปุ๋ยแล้วนี่ มันก็ยิ่งจะหนักไปอีกแม่นบ่มันเหมือนคนขาดสารอาหารนะพี่น้อง กะล่องกะแล่ง แต่ก็ยังดี อันนี้เขาไม่ได้ทำไว้ขาย เขาทำไว้กินเองพี่น้อง ก็นาเพิ่นก็ ประมาณ 3-4 ไร่นี่แหละวะ ก็ทำไว้กินเอง เกี่ยวก็น่าจะเกี่ยวมือคิดว่านะ หนุ่มโสดพี่น้องหนุ่มโสดเฮ็ดนา ก็ยังดีได้ยังได้ขนาดนี้ นี่ แต่ดีตรงที่ว่านาแถวนี้เนี่ยน้ำมันไม่แห้งพี่น้อง นี่ตอนนี้น้ำก็ยังไหลอยู่เลยนี่เห็นบ่ น้ำยังไหลลืดๆๆอยู่เลย นี่ฮวงข้าว ฮวงข้าวก็งามอยู่เด้พี่น้อง เห็นบ่นี่ ฮวงข้าวดกดีอยู่เด้นี่ขนาดไม่ได้ใส่ปุ๋ยสักเม็ดนะพี่น้องนี่ อันนี้เพิ่นหยอดไอ้เดือนไอ้กรกฎาพี่น้อง ต้นเดือนกรกฎา เพราะว่าน้ำไอ้นาแถวนี้นี่ น้ำมันมาช้าพี่น้อง น้ำมันมาช้า แต่ถ้ามันได้มาแล้วนี่ ห้วย บ่แห้ง ก็คือว่าง่ายก็ได้ย่างน้ำเกี่ยวข้าวนะพี่น้อง เกี่ยวข้าวนี่ ห้วย ได้ย่างน้ำแบบนี้เลย น้ำไม่แห้ง เพิ่นก็เลยหยอดช้าเพิ่นว่า พอหยอดช้าปุ๊บก็คือว่าเนาะ มันเป็นข้าวไวแสงอะเนาะ ถ้าข้าวไวแสงข้าวนาปีนี่ อันนี้เป็นข้าวมะลิ 105 แล้วมั้งนี่ แม่นบ่นี่ แม่นแหละเนาะ เมล็ดข้าวนี่เป็นข้าวมะลิ 105 จะออกขาวๆหน่อยนึง พอไอ้เฮ็ดช้ากับข้าวไวแสงกะเหมือนที่ผมบอกอะไรพี่น้อง ถึงเดือนถึงเวลามันนี่ ไม่ว่าจะต้นเล็กต้นใหญ่นี่ มันออกฮวงเลย ประมาณสักไอ้กลางเดือนตุลาจนถึงปลายเดือนตุลาเนี่ยมันเริ่มถอดฮวงกันเนาะ ก็คือว่าแล้วถ้าปลูกหล้านี่ ถ้าบำรุงไม่ได้นี่ มันก็สิเป็นแบบนี้แหล้วเนาะ แต่มันก็ดีคือกันพี่น้อง เราทำไว้กินเองก็ไม่ได้ใช้สารเคมี ผลผลิตอาจจะได้น้อยหน่อย ก็ถ้าทำตามมีตามเกิดก็จะประมาณนี้พี่น้อง ดีที่ไม่ขาดทุน เพราะว่าเฮ็ดไว้กินเนาะ ทำไว้กิน ก็ไม่เป็นไร เอ้า คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากพี่น้อง มาถ่ายข้าวขี้ร้ายให้เบิ่ง <laughs> เพราะว่าไอ้พี่น้องก็เห็นข้าวงามก็หลายแล้วแม่นบ่ คลิปนี้มาถ่ายข้าวขี้ร้ายให้พี่น้องเบิ่งแหน่นี่ ต้นอาจจะขี้ร้ายพี่น้อง ต้นอาจจะเตี้ย แต่ว่ารวงฮวงนี่ ฮวงนี่งามเด้นี่ เบิ่งนี่ โอ้ย ฮวงนี่ดกดีอยู่เด้นี่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยสักเม็ดเด้นี่พี่น้อง ต้นก็ไม่ถึงเอวพี่น้องเอ้ย ความสูงของลำต้นไม่ถึงเอว ก็โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย มาถ่ายบรรยากาศท้องทุ่งนาภูเขาล้อมรอบพี่น้องเอ้ย อันนี้นะอยู่มุกดาหารเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้อยู่บุรีรัมย์เด้อ มื้อนี้นี่ คลิปนี้นะอยู่มุกดาหารพี่น้อง มีแต่ป่ายางพี่น้องเอ้ย ล้อมรอบด้วยป่ายางนี่ บ่ค่อยมีท่งไฮ่ท่งนาคือจั่งไอ้อยู่บุรีรัมย์เด้ บุรีรัมย์นี่ห้วย เหลียวมองไปทางใดก็มีแต่ทุ่งนา แต่ถ้ามามุกดาหารนี่ เหลียวมองไปทางใดก็มีแต่ป่ายางพี่น้อง ป่าเขาบ่ค่อยมี ก็อ่ะ หมุนให้พี่น้องดู 360 องศาแล้ว โอเคครับผม คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เดี๋ยวถ้ามีบรรยากาศดีๆ บรรยากาศทุ่งนางามๆ แนวใดก็ เดี๋ยวสิเอามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าช่วงนี้ก็มันก็ใกล้แล้วแหละพี่น้อง ใกล้สิได้เก็บเกี่ยวแล้วแหละ ก็โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับผม